สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะพามาชมเสียงนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นใครทำแบบว่าเอาตู้ ออเดอร์6มาแบบว่าเราปิดหน้านะครับ ปิดตรงช่องลม ไม่ให้มันออกช่องลม ไม่ให้มันออกนะครับ แล้วลิ้นอยู่ข้างหลังก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ลิ้นมัน ของออเดอร์6เขาจะทำลิ้นขึ้นมานะครับ แต่ว่านี่ผมไม่ได้ทำลิ้นขึ้นมานี่นะครับ ผมปล่อยโล่งเลยนะครับ นี่เป็นกันไม้นะครับ ยาวมานี่ แล้วผมมาปิดตรงนี้นะครับ ปิดตรงข้างหน้าไว้ ผมไม่ให้ลมมันออกนะครับ เสียงมันเหมือนกลองครับ เบียดโคตรดีเลยครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังนะครับ เสียงแน่นอนจริงๆว่ะ ดอก3นิ้วนะครับ เป็นตู้ปิดเลยนะครับเนี่ย ตู้ออเดอร์6ปิดนะครับ เปิดแต่ข้างหน้า ฟังเสียงนะครับ เบส นี่เป็นเสียงแหลมนะครับ อันนี้เบส ฟังเสียงดู เปิดนิดเดียวนะครับ เปิดเบาๆ เปิดได้แค่นี้ เร่งนิดเดียว เร่งแค่นี้นะครับ เสียงดัง ผมให้ฟังคลื่นเสียงมันนะครับ คลื่นเสียงเบส จะถอดเสียงกลางออกนะครับ ฟังแต่เบส อันนี้แค่ดอก3นิ้วนะครับ เราปิดด้านหน้ามัน ลิ้นมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ มันก็เหมือนพวกตู้พวกโทโบพวก BV พวกอะไรนั่นแหละครับ แต่ว่าอันนี้มันแค่หันหน้ามา มันเป็นตู้ปิดนะครับทำตู้ปิดเสียงโคตรได้เลย เปิดเบาๆนะครับ เปิดได้แค่นี้ มันอยู่ในห้อง คลื่นเบสมันมาเป็นสายเลยนะครับ